สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับปุยอย่างเช่นเคยนะคะ ที่ทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อยากรู้ไหมคะ วันนี้ปุยจะมารีวิวตัวไหน นี่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ นี่ไงคะ เป็น ISUZU D-MAX HI-LANDER SUPER PLATINUM ตัวสูงปี 2010 ที่ปุยกล่าวถึงข้างต้นไปค่ะ และแน่นอนวันนี้ปุยก็จะมารีวิวและบอกรายละเอียดต่างๆ พร้อมกับออปชั่นอีกมากมายค่ะ เรามาชมกันเลยดีกว่าว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหน ในส่วนของด้านหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ ยังไม่พอนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยค่ะ เพื่อส่องสว่างในยามค่ำคืนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ คือกระจังหน้าเป็นโครเมียมค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าตัวนี้สวยสะดุดตามากเลยค่ะ แล้วในส่วนของล้อนะคะ ก็มาพร้อมกับยางใหม่แล้วก็แม็กใหม่ค่ะ ได้แม็กไปด้วยนะคะ ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ โลโก้ Highlander นะคะ ก็เป็นชุบโครเมียมค่ะ อยู่ครบทุกตัวอักษรเลยค่ะ ไฟเลี้ยวข้างนะคะ ก็จะอยู่ตรงตัวกระจกมองข้างเลยค่ะ มือจับก็เป็นโครเมียมค่ะ โอ้รถคันนี้สวยมากเลยค่ะ ราคาก็ไม่แรงมากด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคลิปนะคะปุยย้ำเสมอเลย ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรทำไร่ทำนาค้าขาย รับจ้างทั่วไปก็สามารถออกรถคันนี้ได้ค่ะ ไฟท้ายนะคะก็อยู่ครบค่ะ สวยเงางามค่ะ ไม่แตกไม่ร้าวเลยค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ Super Platinum ยังอยู่ครบค่ะ แล้วคันนี้นะคะ ก็ยังมีเหล็กโบราค้ำหลังอีกด้วยค่ะ เอาใจวัยรุ่นไปเลยค่ะ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2.5 DDI นะคะ ตัวนี้ค่ะ โห ประหยัดน้ำมันนะคะ มือจับหลังก็ยังชุบโครเมียมค่ะ และที่พิเศษกว่านั้นคือ มีกล้องหลังมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีไฟท้ายดวงที่ 3 ด้วยค่ะ ออกรถกระทรงพลวันนี้ ฟรีค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบนะคะ รู้เรื่องง่ายอนุมัติไวค่ะ งั้นเราไปรับชมห้องโดยสารด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ เราก็จะพบกับระบบไฟฟ้านะคะ โห สะดวกสบายจริงๆค่ะ แล้วเมื่อเราดูด้านในนะคะ เราก็จะพบกับความกว้างขวางหรูหรามากเลยค่ะ ทุกอย่างเป็นเบาะหนังหมดค่ะ แล้วแน่นอนนะคะ คุณภาพไม่ต้องพูดถึงค่ะ นั่งแล้วสบายมากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของไมค์นะคะ ก็จะเป็นไมค์แบบอนาล็อกค่ะ ส่วนของคอนโซลนะคะ ส่วนมากจะเน้นเดิมๆทุกอย่างจากโรงงานทุกอย่างค่ะ แต่เครื่องนี้มีเครื่องเล่นเสียงที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ ทันสมัยกว่าเดิมค่ะ สามารถเชื่อมบลูทูธได้ค่ะ เกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ หรือเกียร์ manual ค่ะ แล้วรู้ไหมคะ กระบะ ISUZU HI-LANDER SUPER PLATINUM ปี 2010 นี้ แถมยังเป็นตัวสูงด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาเบามากค่ะ ไม่แพงเลย สภาพข้างนอกข้างในเอี่ยมมากเลยค่ะ เรียบหรูมากเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 380,000 บาทถ้วนเองค่ะ หากลูกค้าสนใจ หรืออาจจะเป็นตัวอื่นที่ลูกค้าสนใจก็สามารถสอบถามได้ที่ข้างล่างนี้เลยค่ะ ปุยจะตอบทุกรายละเอียดเลยนะคะ ขอเพียงลูกค้าทักแชทเรามาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ปุยด้วยนะคะ อีกอย่างนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ปุยด้วยนะคะ เพราะปุยจะอัปเดตรถลงทุกๆวันเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ